ดวงการงานการเงินเดือนกรกฎาคมปี 2564 ของชาวลัคนาราศีตุลเดือนนี้มีโอกาสใหม่ๆพุ่งเข้าหา มีเงินเพิ่ม มีงานเพิ่ม แต่อาจจะจุกจิกใจเรื่องคนนิดนึงค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ค่ะ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังก็จะเป็นการอ่านไพ่ เกดอ่านดวงดาวและไพ่สัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นแนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิป คุณจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ คลิปนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ดังนั้นขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ส่วนท่านที่สนใจจะดูดวงส่วนตัว เกดรับดูแบบมีค่าครูค่ะ รายละเอียดแปะเอาไว้ให้อ่านอยู่ใน Facebook Fanpage Lukgade Payakorn ถ้าสนใจก็ทักไลน์มาเพื่อนัดคิวกันนะคะ ไลน์ก็แปะเอาไว้ให้อยู่ที่ description ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงความรัก ทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่การเดินทางของดวงดาวกันก่อนเลยนะคะ ชาวตุลดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวพระศุกร์ค่ะ ดาวการเงินของคุณก็คือดาวพระอังคาร ส่วนดาวการงานคือดาวพระจันทร์ แต่เราจะไม่ได้ตามที่ดาวการงานนะคะ เพราะว่าดาวพระจันทร์เนี่ยท่านเดินย้ายภพเรือนทุก2วันครึ่งเลย ก็คงจะไปตามท่านไม่ไหวนะคะ เราจะไปดูที่ภพการงานแล้วก็ที่ดาวประจำตัวของคุณกันค่ะ ซึ่งในช่วงเดือนนี้ตั้งแต่วันที่1ถึง19 กรกฎาคม ดาวประจำตัวของคุณก็ไปอยู่ในภพการงานนะคะ ในราศีกรกฎตรงนี้เลยค่ะ ดาวประจำตัวอยู่ในภพการงานส่งผลดีให้ขยันขันแข็งในเรื่องของการงานนะคะ มีงานเข้ามาหลั่งไหลไม่ขาดสายเลยคนที่เป็นเจ้าของกิจการ คนที่เป็นฟรีแลนซ์ตรงนี้จะชอบเลยนะคะ เพราะว่างานเข้าเยอะ งานเข้าเยอะก็แปลว่าเงินเยอะด้วย ส่วนมนุษย์เงินเดือนอาจจะเซ็งนิดนึง เพราะว่างานเข้าเยอะแต่ก็ได้เงินเดือนเท่าเดิมถูกไหมคะ แต่ขอให้คุณเล็งไปที่ตรงนี้ค่ะ มีโอกาสที่จะมีงานเสริมงานเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณทำงานเสริมงานเพิ่มที่เป็นงานที่นอกเหนือจากงานประจำของคุณนะคะ ตรงนี้เนี่ยคุณมีโอกาสที่จะสร้างเงินสร้างรายได้เพิ่มได้ด้วย เพราะอะไร ก็เพราะว่าดาวการเงินของคุณก็มาอยู่ในภพการงานแล้วก็มากุมตัวคุณด้วยนะคะ ดาวการเงินคือดาวพระอังคารประกบตัวคุณตลอดทั้งเดือนเลย ตั้งแต่วันที่1ถึง19 กรกฎาคมเนี่ยนะคะ เดินเคียงคู่กันไปกับดาวตัวตนของคุณ ทำให้คุณมีวิสัยทัศน์ดีในการสร้างเงินสร้างรายได้ มีหัวการค้า คิดอ่านอะไรก็เฉลียวฉลาด คิดอ่านอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยนะคะ ดังนั้นในช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำคุณก็จะทำได้ดี มีศักยภาพสูง ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของกิจการทำฟรีแลนซ์ทำการงานอะไรนะคะทำได้ดีหมดค่ะเก่งนะคะ แต่ทีนี้ในเรื่องของงานเสริมงานเพิ่มนะ มองว่ามีโอกาสที่จะทำได้โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยมากด้วย ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีงานเล็กๆน้อยๆอะไรนะคะ อย่าไปลังเลค่ะนะคะ ถ้าเป็นงานสุจริตก็ขอให้ทำเถอะ มัน ทำเหนื่อยไม่เยอะหรอกนะคะมันก็จะมีเงินเข้าเยอะเพราะดาวการเงินเนี่ยเขาอยู่ในภพเรือนการงานมันเป็นภพเรือนที่ดีงานเป็นเงินเงินเป็นงานบันดาลสุขอยู่แล้วแถมยังมากุมตัวเราอีกค่ะ ทีนี้ในช่วงครึ่งเดือนหลังไม่ใช่ครึ่งเดือนขอโทษ20กรกฎาคมปลายเดือนและ20กรกฎาคมยาวไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเนี่ยดาวการงานขอโทษนะคะไม่ใช่ดาวการงานดาวตัวตน ดาวตัวตนและดาวการเงินจะกุมจูงมือกันไปนะคะเพราะว่าดาวสองดวงนี้เขาเดินประกบคู่กันตลอดทั้งเดือนอยู่แล้วย้ายเข้าไปสู่ในอีกภพเรือนหนึ่งเรียกว่าเป็นภพเรือนลาภะ ในราศีสิงห์ค่ะในราศีสิงห์ตรงนี้ลาภะแปลว่ามากมาย <coughs> ลาภะแปลว่างานเสริมงานเพิ่มด้วยดังนั้นใครก็ตามที่ยังไม่ได้มีงานเสริมงานเพิ่มในช่วงต้นเดือนหรือไปจนถึงกลางเดือนช่วงปลายปลายเดือนก็ควรจะมีมันเป็นโอกาสดีๆที่คุณจะมีทั้งงานมากมายแล้วก็มีทั้งเงินมากมายงานเยอะเงินเยอะอู้ฟู่ทีเดียวนะคะแนะนำเลยให้หางานเสริมทำในช่วงนี้นะคะบางคนบอกว่าโอ๊ยช่วงเวลานี้แค่หางานหลักยังยากแล้วจะไปหางานเสริมที่ไหนถ้าคุณเป็นชาวตุลจริงๆและคุณเป็นชาวตุลที่พื้นดวงหลักไม่ได้เสียพื้นดวงของคุณน่ะพื้นดวงนี่เป็นเรื่องของเฉพาะตัวและนะคะบางคนเป็นราศีเดียวกันลัคนาเดียวกันแต่พื้นดวงดาวการงานเสียมันก็จะต้องแยกออกไปนะคะอันนั้นก็คงจะเป็นอีกเรื่องที่คุณต้องไปดูส่วนตัวแล้วแต่ภาพรวมถ้าดาวการงานในพื้นดวงเดิมของคุณไม่ได้เสียอาจจะอยู่แค่กลางๆหรือว่าอยู่ดีก็ตามเนี่ยนะคะคุณมีโอกาสในการเสริมเข้ามานะคะก็ขอให้ทำไว้นะคะจะสร้างโอกาสดีๆให้กับคุณให้คุณได้สร้างรายได้เพิ่มขึ้นได้ทีนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังมีเพราะว่าในช่วงตั้งแต่วันที่1ถึง19กรกฎาคมดาวตัวตนของคุณนั้นดันโดนดาวพระเสาร์เล็งค่ะ ข้อดีก็คืออย่างที่ว่าไปนะอันนั้นจุดดีพูดไปแล้วนะคะว่ามีงานเข้ามีเงินเข้ามีโอกาสเยอะแยะมากมายเก่งด้วยแต่ดาวพระเสาร์เนี่ยเขาเป็นดาวแบบพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอะค่ะเขามาเล็งดาวตัวตนของคุณและดาวตัวตนของคุณคือดาวพระศุกร์แถมมาเล็งดาวการเงินของคุณอีกดาวการเงินของคุณคือดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวพระเสาร์อีกดังนั้นในช่วง1-19กรกฎาคมจึงมีเรื่องจุกจิกใจการที่ดาวพระเสาร์มาเล็งกับดาวการเงินของคุณและเป็นดาวพระอังคารเนี่ยเป็นคู่วิวาทะระมัดระวังจะมีการขัดแย้งวิวาทะกับคนรอบข้างในเรื่องของเงินนะคะหรือการที่ดาวพระเสาร์มาเล็งตัวคุณนะคะดาวพระเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์ดาวพระศุกร์เป็นดาวแห่งความสุขทำให้คุณอาจจะมีความสุขลดน้อยลงน่าจะมีปัญหาในเรื่องของคนรอบข้างมีเกณฑ์จะทะเลาะเบาะแว้งหรือขัดอกขัดใจกับคนรอบข้างในที่ทำงานหรืออย่างน้อยถ้าคุณเป็นคนที่ใจเย็นนะคะมีสติพอไม่ไปทะเลาะไม่ไปหัวเสียกับใครนะคะคุณก็อาจจะต้องเก็บความรู้สึกอึดอัดกับคนรอบข้างเบื่อเบื่อเซ็งๆกับคนในที่ทำงานนะคะตรงนี้เนี่ยเป็นภาวะที่ต้องอดทนหน่อยส่วนในปลายเดือนพอดาวย้ายออกและพอดาวพระพฤหัส ขอโทษค่ะพอดาวพระศุกร์กับดาวพระอังคารย้ายออกมาอยู่ในภพเรือนลาภะและมาเจอกับดาวพฤหัสเล็งดาวพฤหัสก็จะเป็นตัวบุญหนุนนำนะคะทำให้มีความสบายอกสบายใจมากขึ้นใครก็ตามที่มีเหตุทะเลาะเบาะแว้งหรือมีเหตุเบื่อๆหน่ายๆกับคนในที่ทำงานในช่วงต้นเดือนไปจนถึงกลางๆเดือนเนี่ยช่วงปลายๆเดือนควรที่จะ smooth ขึ้นนะคะเคยมีปัญหาอะไรกันก็เข้าอกเข้าใจกับคนในที่ทำงานได้มากขึ้นค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของดวงดาวเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ไพ่นะคะไพ่ก็จะพูดถึงเฉพาะเจาะจงในเรื่องของคนเลยนะคะว่าคนในที่ทำงานเนี่ยมีคนไหนมีคนในแบบในอยู่จุดไหนที่เราควรจะต้องระมัดระวังบ้างแต่ไพ่ประจำตัวที่ขึ้นมาเป็นไพ่ดีนะคะเป็นไพ่ของการที่มีความฉลาดปราดเปรื่องนะคะแล้วก็ได้ทั้งไพ่10ไม้เท้าและไพ่8ไม้เท้านี่คือไพ่ของการงานที่พุ่งเข้าหามีงานเต็มไม้เต็มมือไปหมดไม่ต้องกลัวตกงานชาวตุลในช่วงนี้นะคะควรที่จะมีงานทำใครที่ไม่มีงานทำนะคะแล้วอยากมีงานทำหาได้เลยแต่ถ้าคุณไม่หาถ้าคุณไม่อยากทำงานอันนี้เป็นคนละเรื่องนะคือดวงเปิดให้คุณมีงานทำได้แต่ถ้าคุณไม่ได้อยากทำงานคุณอยากนั่งเฉยๆพักผ่อนอะไรของคุณอันนั้นก็ถือว่าเป็นทางเลือกของคุณเองนะคะที่คุณไม่เลือกทำแต่ถ้าคุณต้องการทำงานมีงานเข้ามาให้ทำค่ะมีโอกาสพุ่งเข้าหาบางคนนะคะต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานก็มีโอกาสการงานใหม่ๆพุ่งเข้าหาเหมือนกันนะก็ลองพิจารณาดูแต่มันเป็นแค่โอกาสแต่การเปลี่ยนแปลงไม่ได้เห็นชัดเจนนะคะถือว่าคุณอาจจะลองพิจารณาลองไปคุยๆดูก่อน แล้วค่อย <coughs> มาตัดสินใจในภายหลังก็ได้ว่าจะเปลี่ยนไหมนะคะในช่วงเดือนนี้มองโอกาสที่พุ่งเข้ามาน่าจะเป็นเรื่องของงานเสริมที่โดดเด่นมากกว่าการเปลี่ยนงานไปเลยอาจจะยังไม่ใช่ในจุดนั้นนะคะงานเสริมก็พุ่งเข้ามาสามารถที่จะหารายได้เสริมได้การเงินก็สวยนะคะได้ไพ่3เหรียญ3เหรียญเนี่ยแปลว่าคุณสามารถที่จะทำงานโดยไม่ต้องเหนื่อยมากงานเสริมนะทำงานเล็กๆน้อยๆก็มีเงินเข้ามาแบบไม่ต้องเหนื่อยมากอะไรนะคะแต่ต้องทำนะดาวไพ่ดวงนี้ไม่ใช่เป็นไพ่ที่บอกเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภคือแค่ไปซื้อลอตเตอรี่แล้วถูกลอตเตอรี่แบบไม่ต้องเหนื่อยอะไรเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะคะอาจจะต้องลงมือทำงานอะไรเล็กๆน้อยๆหน่อยแล้วก็จะได้เงินเข้ามาที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันคุ้มเหนื่อยนะคะส่วนในเรื่องของคนรอบข้างเจ้านายจริงๆถามว่าเจ้านายโอ้โหกลั่นแกล้งเลวร้ายไหมไม่นะแต่เจ้านายเนี่ยทำให้เรารำคาญได้เหมือนกันนะคะอาจจะสั่งงานสั่งแล้วสั่งอีกสั่งงานไม่รู้เรื่องหรือมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้เราไม่ค่อยเข้าอกเข้าใจสื่อสารกันไม่ค่อยโอเคกับเจ้านายเท่าไหร่ทำให้มีความรู้สึกเหมือนเซ็งๆกับเจ้านายแต่ก็พูดอะไรไม่ได้ไม่ได้มีเกณฑ์จะทะเลาะเบาะแว้งกับเจ้านายเป็นเรื่องใหญ่โตนะคะแต่ว่าจะอยู่ในภาวะที่เบื่อเซ็งนายในช่วงนี้ เพื่อนร่วมงานนะคะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถือว่าไม่ได้มีใครมีปัญหาอะไรกับเราโดยตรงแต่มีเกณฑ์ที่จะมีความมาคุมาคุหรือมีการเมืองในที่ทำงานคือเขาอาจจะเป็นฝักเป็นฝ่ายเป็นหมวดเป็นหมู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนกันอยู่แล้วเราอาจจะไม่ได้อยู่ฝ่ายไหนแล้วก็ไม่ได้โดนใครเกลียดด้วยแต่ว่าพอเขาแบ่งก๊กแบ่งเหล่าเนี่ยแล้วเราไปอยู่ในตรงจุดนั้นเนี่ยบางทีเราก็ทำตัวลำบากเหมือนกันนะคะคนนั้นก็ทะเลาะกับคนนี้กลุ่มนั้นแก๊งนั้นไม่ถูกกับแก๊งนู้นแก๊งนี้แผนกนั้นแผนกนี้แล้วเราต้องไปทำงานร่วมหรือคอยประสานงานกับหลายๆแผนกที่เขาไม่ได้ถูกกันเนี่ยบางทีเราก็เซ็งๆเหมือนกัน ลูกน้องก็ยังไม่ได้ทำให้สบายอกสบายใจมากนักนะคะ ลูกน้องนี่บางทีก็มีความอึมครึมเผลอๆลูกน้องบางคนนะต้องการอยากจะเลื่อยขาเก้าอี้เราซะอีกนะคะ ตรงนี้ในสถานะที่มีลูกน้องนะคะ ถ้าไม่มีลูกน้องคุณก็ฟังผ่านไปนะ ถ้ามีลูกน้องก็ต้องระมัดระวัง แต่ถามว่าเลื่อยขาเก้าอี้คุณได้ไหมไม่ได้หรอก เพราะตอนนี้เนี่ยคุณกำลังโดดเด่นทำงานเก่งนะคะแต่เราก็จะปวดหัวหน่อยกับลูกน้องที่ไม่ค่อยจะให้ความร่วมมือในการทำงานกับเราเท่าไหร่ แต่ไม่ได้ดูว่าเลวร้ายไปซะทุกคน ถ้ามีลูกน้องหลายคนนะคะ ถ้ามีลูกน้องหลายคนก็ภาพรวมยังถือว่าคุณยังเก่งพอที่จะเอาอยู่เอาลูกน้องอยู่ แต่ก็จะต้องมีบ้างลูกน้องบางคนที่ทำให้คุณจุกจิกรำคาญใจในช่วงนี้นะคะ ภาวะภาพรวมเนี่ยมองว่าการทำงานคุณแบกภาระเยอะ คุณแบกความหน้าที่รับผิดชอบไว้เยอะ คุณทำงานได้ดี แต่เจอไพ่แฮงแมนเข้ามา นั่นก็แปลว่าในการทำงานในแต่ละวันเนี่ยบางทีมันไม่ราบรื่นนะคะ มันก็มีอุปสรรคปัญหามันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ แต่ไม่ smooth ในเรื่องของเนื้องานเนี่ยคุณโอเค แต่ไม่ smooth ในเรื่องของคนเนี่ยบางอันเนี้ยคุณจะเบื่อหน่ายหน่อยนะคะ คนนั้นก็ไม่ให้ความร่วมมือ คนนี้ไม่ชอบคนนั้นก็เลยกลั่นแกล้ง แล้วมันต้องเราเป็นตัวกลางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีความเซ็งๆในจุดนี้นิดนึงนะคะ คุณเลยได้ไพ่ความรู้สึกของคุณน่ะดันได้ไพ่ The Moon ซึ่งเป็นไพ่ของความอึมๆครึมๆมองไปอนาคตแล้วไม่สดใสนะคะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยศักยภาพในการทำงานดี เงินก็เยอะ งานเยอะ เงินเยอะนะคะ แต่ดูเซ็งๆหน่อย ดังนั้นให้ไปปรับความคิดนิดนึงนะคะ ก็ไป enjoy กับการเงินที่เข้ามานะคะ เบื่อๆเซ็งๆก็ไปใช้เงินซะนะคะ แต่ว่าใช้ให้มันถูกไม่อย่าไปสุรุ่ยสุร่ายเกินอย่างเงี้ย คุณก็จะสามารถนะคะ ผ่านพ้นความเซ็งตรงนี้ไปได้นะคะ พื้นดวงหลักไม่ได้เสียอะไรเซ็งนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ขอบคุณที่รับฟังกันมาจนถึงตรงนี้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ